Representing Iran, 26 years of age,
คู่ที่แล้ว IRAN ชนะไปแล้วครับ
with 39 fights and 30 wins under his belt.
คู่นี้มา ดูครับนักมวยไทยจะ ชนะได้หรือเปล่าครับ
Please give it up for Saber Hassanzadeh from Iran.
65 กิโลกรัมครับ
นักมวยจากประเทศ IRAN ครับอายุ
นี่คือซาเบอร์ฮัสซันซาเดห์
26 ปีกระดูกเหล็ก 39 ไฟต์
วัย 26 ปีครับสูง 172 เซนติเมตร
30 win โอ้โห มาแรงครับคนนี้
ในทีมงานของ K1 มวยไทยยิม
พร้อมจริงๆ พูดชื่อยังไม่ทันเลย <laughs> แล้วมาต่อกันนะครับกับคู่ชกของเขาในมุมแดงครับ จากยโสธรประเทศไทยครับ อายุ 28 ปีคนนี้ร่างกายแข็งแรง ฟิตซ้อมมาอย่างดีครับ ชกมาแล้ว 91 ไฟต์ชนะ 61 และเสมอ 3 ไฟต์ขอเสียงปรบมือให้ก้องวุฒิหมูปิ้งอร่อยจุงเบย from Thailand. This is KONGWIMUT หมูปิ้งอร่อยจุงเบย from Yasothon, Thailand, 28 years of age, with 91 fights under his belt.
ลูกศิษย์ของเสียเปียครับมีเก่งพลังวิมุตครับ เป็นสตาฟเทรนเนอร์ KONGWIMUT หมูปิ้งอร่อยจุงเบย
KONGWIMUT
ไม่อร่อยหรือไม่อร่อยลองตามดูครับ
และขอเชิญกรรมการบนเวทีครับ คุณธันวุฒิรังรอง
เป่าเขี้ยวครับธันวุฒิรังรองอนุสรณ์ อยู่กับเด็ดมวยเดือดนะครับ ช็อตสวยๆน็อกโหดๆครับ รวบรวมให้แฟนๆได้ติดตามกันนะครับ28 กับ 26 ครับ170 กับ 172 เอาละครับดูครับ ห้ามพลาดครับใครที่เป็นแฟนคอซาดิสครับโดยเฉพาะน็อก ช็อตสำคัญสำคัญ กับเด็ดมวยเดือด เราหรือเขาเขาหรือเราครับใครน็อกใครดูครับ
พลาดเป็นลงครับพลาดเป็นหลับครับงานนี้ ไม่ต้องถามชื่อถามแซ่ครับทางด้านของ KONGWIMUT ครับเดินเข้าใส่เลย มั่นใจครับมั่นใจในพลังของตัวเองมั่นใจในอาวุธของตัวเอง
เวทีนี้ไม่ต้องขายยาเยอะครับ ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณกันเยอะครับนักมวยรู้หน้าที่นะครับ
เอาหมัดขวา
เปรี้ยงเข้าไปอ้าว โดนเป็นร่วงครับโดนเป็นหล่นแล้วครับอ้าวครับ KONGWIMUT เปิดเลย สวนเหมือนกันครับ ทางด้านของซาเบอร์
แห่มีควงหมัดครับ
ไม่ธรรมดาครับ
แห่ระวัง KONGWIMUT จะมึนจะเมานะครับ
นักลงทุนอยู่แล้วนะครับ KONGWIMUT จอมบูจากเมืองบั้งไฟเงินล้านครับยโสธร
บิดครับบิด กรรมการทันวุฒิแยกออกมาครับ
โอ้โหแหลกซ้ายหน้ากันครับเอาครับต่างคนต่างสะดุ้งครับ กรรมการเตือนครับ เวทีนี้หนีกันไม่ได้ครับให้มาสู้กันครับ เหมาะสำหรับคนเปิดเกมครับอ้าวครับวัดกันที่อาวุธแล้วครับทีต่อที
โอ้โห ซาเบอร์ก็ไม่กลัวนะครับแลกเป็นแลกครับ
ครับ KONGWIMUT บอกว่ามาเลยครับผมชอบอยู่แล้วครับ อยากจะเปิดหน้าแรกท้าดวลชวนชมอยู่แล้วครับ ไม่ต้องให้ผมไล่เยอะครับเอา
1-2 ครับยังไม่โดนครับซาเบอร์
โอ้ยตบซ้ายสะดุ้งโดนขวาอีกเอา มาตบซ้ายแรงมากครับทางด้านกับพลังกำปั้นของ KONGWIMUT
โอ้จะเตะขาครับ ร่วงลงไปก่อนแล้วครับแม่ลงไปหาเศษหินก่อนเลยครับ หมัดขวามาอีก โอ้ต้องก่อนเลยครับแม่เผยให้เห็นจุดอ่อนแล้วครับทางด้านของซาเบอร์ครับตามสิครับอย่างนี้
ตามชาร์จเข้ามาครับเดี๋ยวดูครับจะซ้ำที่นักแข้งอีกหรือเปล่าครับ ต้นขาหมัดเอารัวเข้าไป
โอ้โหโดนครับโดนซ้ำๆเข้าไปเจาะเข้าไปอ้าวยังชี้ครับบอกให้เตะเข้ามาอ้าวจัดไปครับ
แม่ มีเชิญชวนอีกต่างหากครับ ไม่ใช่เชิญชิมนะครับเชิญชวนให้เตะครับเอา
โอ้โหผ่านยกแรกครับ แต่ความบอบช้ำกลับเข้ามุมครับ SABER HASSANZADEH ครับ โอ้โหกล้องนี่โค้ชเข้าไปเลยไปดูภาพช้ากันครับ
โอ้โหเจอหมัดเข้าไป เจอซ้ายครับก่อนหน้านั้นขวาครับหมัด ใช้ได้เลยครับดูครับฮุกซ้ายแม่นๆครับ แล้วสับต้นขาแม่เข้ามุมลื่นพอดีครับ นี่ครับลูกนี้โดนเต็มครับ สับอีกทีนึงครับจังหวะยกครับ
ไปชมกันต่อยกที่2ครับกับเด็ดมวยเดือดครับช่อง8กดเลข27 King of Fighting Sport กับช็อตน็อกสุดโหดครับ โอ้แต่ย้ำๆซ้ำๆเข้าไปเลยครับทางด้านของ KONGWIMUT ฮุกซ้าย โอ้โหยังไงครับหมัดก็หนักแข้งก็แรงครับ KONGWIMUT วันนี้
พะวงหรือไม่พะวงครับทางด้านของซาเบอร์
โอ้โหยังไงครับแหมมีจอดดูขาตัวเองครับโอ
แม้
ย่
มีแวะริมทางด้วยครับไปแวะริมทางครับ
ไปเลยครับ
โอ้เชิญชวนครับโอ้โหดูครับ ใจสู้ครับแต่ว่าอาการมันน่าเป็นห่วงไม่ไหวครับเตะจนลูกหนูขึ้นเลยครับ
โอ้ไตโหดจริงๆครับทางด้านของ KONGWIMUT หมูปิ้งอร่อยจุงเบย นี่ครับเข้าไปดูเพื่อนนะครับโอ้โห
โอ้โห เจ็บแล้วครับคุณมารุตครับ
ไม่โดนไม่รู้ครับของแบบนี้
แม่ พี่หมอคณิตครับขึ้นไปดูอาการครับ
ไปดูภาพช้ากันครับ ช็อตน็อกสุดโหดของ KONGWIMUT ครับ
เตะล่างให้พะวงก่อนครับแล้วฮุกซ้ายครับนี่ครับไปแวะดูหน้าขาตัวเองครับ โอ้โหแล้วไม่เปิดไฟกระพริบทิ้งไว้ด้วยครับเรียบร้อยเลยครับเจอไป2แข้งตาม2ดอก แม่มีชะงักดูด้วยครับ
แม่ยังกระเตะลูกโทษเลยครับ KONGWIMUT ครับช็อตนี้โอ้โหเฉือนบางๆครับ ยกมือร้องขอนะครับบอกอย่า เดี๋ยวดูนะครับก่อนลงครับ โอ้โหลูกหนูขึ้นครับ นี่ครับยกมือครับโน
ทำให้คะแนนของเรากลับมาเสมอเท่ากันเหมือนเดิมครับ ขอเสียงปรบมือให้มุมแดง from Thailand
และเป็นช็อตน็อกสุดโหดของ KONGWIMUT หมูปิ้งอร่อยจุงเบยครับ
ก้องวิมุต หมูปิ้งอร่อยจุงเบ ย
เตะขาเอาชนะน็อก SABER HASSANZADEH ไปได้ในยกที่2